อ๋อตอนนี้มันให้บันทึกไฮไลท์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะบันทึกตอนที่เรียกพูดเกี่ยวกับสายงานโรงพักเนาะ เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นคลิปสั้นสั้นดีกว่า <laughs> ส่วนมาก สนุกดีนะครับทำ YouTube นะครับ รู้สึกว่าสนุกดีไหม ครับ ลุงว่ามันสนุกนะครับ ได้ทำ YouTube เนี่ยสนุกมาก ได้เห็นผู้คนผู้ปะผู้คนเนาะเยอะแยะเลยนะครับ เราก็เจอผู้คน คนนั้นคนนี้มาทักทายมาเข้ามาพูดคุยกันก็สนุกนะครับ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้เพื่อน เยอะแยะเลยนะครับ ในการทำ YouTube ของเรานะครับ ได้เพื่อนมาเยอะเลยนะครับก็สนุกก็อีกแบบหนึ่งนะบางคนเป็นโรคซึมเศร้ายังหายเลยนะครับ อ๋อน้องกุ้งครับมาแล้วนะครับน้องกุ้งโอ้ก็พักเที่ยงแล้วดีนะครับ น้องกุ้งอยู่ทางเกาะช้างนะครับ ของจังหวัดตราดนะครับ ก็เมื่อวานก็มาปรึกษาลุงเรื่อง นั่นแหละครับเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายกันนะครับ สามีทำร้ายภรรยานะครับขอบคุณด้วยนะครับน้องกุ้งครับ สามีทำร้ายภรรยาจะทำยังไงยังไงบ้างนะครับน้องกุ้งเมื่อวานนะครับ สามีทำร้ายภรรยาจะทำยังไงนะครับน้องกุ้งมาเมื่อวานนะครับก็เลย เอ่อเอามาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่ามันมันเป็นยังไง ถ้าสามีทำร้ายภรรยาเนี่ยก็คือเป็น ความผิดแล้วครับมันก็เป็นความผิดทำร้ายร่างกาย ไม่ไม่ได้รับโทษยกเว้นโทษตามกฎหมายนะครับถ้าเป็นความผิดถ้าร่างกายถ้า แล้วแต่ความ บาดเจ็บมันมากมันน้อยเท่าไหร่เนาะ เอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับความเห็นของแพทย์ ถ้าบาดเจ็บเล็กน้อยหมายถึงว่าตบตีกันธรรมดาเนี่ยครับมันบางทีถ้ามันบาดเจ็บมาเยอะมันก็ สามารถปรับประกันในชั้นศาลได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นความผิดเอ่อ ไม่สินะครับเอาใหม่นะครับ ลูกชายถูกเพื่อนเอาไปไปเปิดขายของถูกลูกค้าแจ้งความขายของไม่มีคุณภาพนะครับเดี๋ยวนะครับ ลูกชาย ถูกเพื่อนสนิทเอาบัญชีขนาดธนาคารไปเปิดขายของถูกแจ้งความว่าขายของไม่มีคุณภาพ บัญชีลูกชายถูกระงับการใช้แต่ได้โอนเงินคืนลูกค้าไปแล้ว แต่ก็ยังใช้บัญชีธนาคารไม่ได้ต้องทำยังไงครับลุง อ๋อนะครับ ลูกชายถูกเพื่อนสนิทเอาบัญชีธนาคารไปเปิดขายของ ถูกธนาคารแจ้งถูกลูกค้าแจ้งความว่าขายของไม่มีคุณภาพ บัญชีลูกชายถูกระงับการใช้ แต่ได้โอนเงินคืนลูกค้าไปแล้วแต่ยังบัญชีธนาคารยังไม่เอ่อ แต่ยังใช้บัญชีธนาคารไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องทำยังไงครับลุงนะครับมันเกี่ยวกับธนาคารนะครับเนาะ บัญชีคงถูกอายัดแล้วนะครับเนาะ คิดว่าบัญชีมันถูกอายัดนะครับถ้าแบบนี้นะครับบัญชีถูกอายัดก็ต้องไปแจ้งที่ธนาคารแล้วนะครับธนาคารที่ที่เป็นเจ้าของบัญชีนั่นแหละนะครับ หรือให้ง่ายถ้าเราไม่มีเงินอะไรเลยก็ไปปิดบัญชีเอาเองเลยนะครับปิดบัญชีเลยนะครับมันมีเยอะนะครับ การให้คนอื่นใช้บัญชีธนาคารไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องดี หรือบางเรื่องเรื่องเรื่องการฟอกเงินอะไรต่างๆก็ก็มีเยอะนะครับ บางทีพ่อค้า พ่อค้ายาเสพติดยังไงแบบนี้นะครับเขาต้องการโอนเงินมานะครับ เขาต้องการโอนเงินมาใช้ ไม่อยากให้ตัวเองพัวพันในบัญชีนะครับเขาก็จ้างคนไปเปิดบัญชีให้ก็มีเยอะนะครับ จ้างคนเปิดบัญชีให้แล้วก็ ไปถือบัตร เอ ที เอ็ม ไปกับ กับเจ้าของนะกับเจ้าของไม่มีสิทธิ์ใช้ตังค์ว่างั้นนะครับ ไปจ้างหลักพันสองพัน หลักพันสองพัน แล้วก็ให้ไปเปิดบัญชีให้เอา อะไรนะครับเอา สำเนาทะเบียนบ้านเนาะบัตรของเราไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับ แล้วเขาก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปแล้วก็เอา บัญชีธนาคารไปนะครับเวลาเงินเข้ามาอะไรต่างๆมันก็ไปเข้ากับคนที่เขาจ้างเปิดทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีเยอะนะครับเห็นมาเยอะแล้ว ทีนี้เวลา เรื่องมันเกิดขึ้นเวลาเขาตรวจสอบ การเงินนะครับ ตรวจสอบกับสถานะการเงิน ตรวจสอบไปก็ไปเจอแค่คนเปิดบัญชีนะครับก็ เปิดบัญชีแต่อีกคนหนึ่งเขาเอาเงินไปเราไปใช้นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องการฟอกเงินนะครับมันก็มีปัญหาได้นะครับก็ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เราก็ สั่งปิดบัญชีไปเลยนะครับไปเราไปธนาคารสั่งปิดบัญชีของเราไปเลย มาเปิดบัญชีใหม่ไม่ต้องให้ใครไปเอาบัญชีของเราไปใช้นะครับ งั้นมันจะเกิดปัญหาตามมาไม่รู้ว่าเขาเอาบัญชีไปเราไปนะเขาเอาเอาเงินอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เรื่องการฟอกเงินเรื่องยาเสพติดอะไรต่างๆนี่นะครับบางที มีพ่อค้าเขาจ้างมามีเยอะนะครับทางแถวภาคเหนือ ภาคเหนือไม่เยอะครับ จ้างให้เปิดบัญชีนะครับมีเยอะ ภาคเหนือของประเทศไทยนี่แหละนะครับ เอ่อมีเยอะเลยนะครับงั้นก็